สำหรับการนอนตะแคงทับข้างที่อ่อนแรงนะคะ เราก็จะใช้หลักการเดิมก็คือ มือข้างที่อ่อนแรงเนี่ยจะต้องอยู่สูงกว่าระดับหัวใจเนาะ แล้วก็แขนวางในลักษณะที่ เลือดไหลเวียนสะดวกนะคะ อันนี้ จุดสำคัญของอันนี้ก็คือเนื่องจากว่าคนไข้เนี่ยชาข้างขวา ถ้าเรานอนละทับไหล่ข้างขวาสนิทเลยเนี่ยบางทีเขาไม่เจ็บอะค่ะเขาก็จะไม่ค่อยพลิกตัว เราจะให้เป็นตะแคงขึงหงายก็คือจะใช้หมอนดันข้างหลังนะคะพอจับเขาตะแคงเสร็จเนาะจัดท่าเสร็จเราจะดึงเขาคืนมานิดนึง ให้น้ำหนักตัวมาอยู่บนหมอนส่วนหนึ่งนะคะ ส่วนขาข้างที่อ่อนแรงที่อยู่ข้างล่างก็ จับงอนิดๆนะคะ อย่าลืมดันปลายเท้าให้ฉากเนาะ ส่วนแขนขาข้างนี้ของเขาเขาขยับได้อิสระอยู่แล้วนะคะ ก็แล้วแต่ว่าเขาจะเมื่อยจะไปวางตรงไหนยังไงก็ได้